สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้อง
เป็นอะไรกับพ่อน้องแทนนี่เนาะ
เอาเคยหยอกกันเด้อพี่น้อง บ่ต้องถือสา ละสาวกับหลานพี่น้อง บ่ต้องถือสา ย่าเพิ่นกำลังสิไปเอางัว เอาควายเข้าคอก เขาลักนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นกำลังสิย่างไปเอาควายเข้าคอก เฮากำลังสิมาหดสวนให้ปู่บอยเนาะ เพิ่นบ่อยู่ ก็เลยมาหดสวนให้เพิ่น ฮะ
อยู่ไส
เจ้ามาหยัง
สบายดีพี่น้อง มาหดผัก
หดผักให้ไผ
ให้สตาร์
จักหน่อยเขากะสิท่วงส่งพ่อน้องแทนแล้วนะนี่นะเนาะพี่น้อง เฮามาหดผักให้ปู่บอย ได้ยินย่าน้องสาวหลาเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดหด ก็เลยว่ามาหดให้เพิ่น ผักเพิ่นกำลังเขียวกำลังงามพี่น้อง ป้า เพิ่นปลูกหมากเล่น หมากเขือ
ผักบุ้งบ่นี่นะ
ผักบุ้ง
อีเบอร์ เบอร์ มึงไปอยู่ในยังกกตาล
ผักเพิ่นกำลังงามเนาะ กำลังเขียวกำลังงามเพิ่นปลูก อันนี้คือต้นหมากพริก ต้นหมากพริกกับต้นหมากเล่นนั่นแหละ ต้นมะเขือเทศนั่นแหละพี่น้อง อันนี้บ่ฮู้ว่า อันนี้ผักกาดแม่นบ่เฮ้ย อันนี้ผักกาดเพิ่นกำลังงามพี่น้อง ผักกาดเพิ่นกำลังเขียวกำลังงาม บรรยากาศบ้านเฮาก็ตะเว็นกำลังสิตกพี่น้อง กำลังหนาวเข้ามา บรรยากาศหนาวกำลังเริ่มเข้ามาพี่น้องเอ้ย
เลาะยังแต่เขาได้ยิน
แล้วบ่เฮยนาเขาปู่นะ
เนื้อตะปัด
เหลือแต่ปั่น มื้ออื่นนะปั่นบ่ นาพ่อน้องไม้นั่นแหละพี่น้อง พ่อน้องแทนเพิ่นไปซอย
ยังมาแล้วอยู่
ยังปั่น
ยังปั่น น้ำนะมันไหลอยู่เฮ้ย มันคือบ่เต็มจักเทื่อ
เหลือดิ
หดให้มันทั่วได้เฮ้ย อันนี้มันกำลังออกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นผักหยัง
หมากเปาะ
หอมป้อมบ่ ว่านั้นนี่หอมป้อมบ่วะ ปลูกพร้อมกันบ่นี่นะย่า ปลูกพร้อมกันนะ มีนานนี่งามกว่าหมู่พี่น้อง นี่คือผักกาด พ่อน้องแทนหดให้มันทั่วเด้อ มาเนี่ยปู่มีหายได้ หดผักบ่ทั่ว
น้ำยังคือฝอยแต่ว่า
เพิ่นหดต้นหมากพริก เลียนนี่คือเบี้ย อันเบี้ยหมากพริก เลียนนี่นะ บัดเลียนข้างพุ้นนะ หมากเล่น มะเขือเทศนั่นแหละพี่น้อง มาแล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว <laughs> ปู่หมีมาแล้ว ปู่หมีเพิ่นมาแล้วพี่น้อง <laughs> มาเพิ่นก็สิว่าจ๊ะเอ๋อีกแหละ
ให้กินหลายๆเลยเด้อ ว้ายหลายเลยไก่มันกินหลายได้เนาะ สาวแรงสาวแรง
ปู่หมีเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
อ้าวมาขโมยหดสวนแล้วมาขโมยเก็บผักนี่
<laughs> เจ้าของมาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กำลังว่าสิมาหดสวนอันเนี้ยมาผู้ใดมาลักผักกู
<laughs> เห็นนั่นย่าเนาะย่าน้องสาวหลาแล้วเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดโฮดเพิ่นนะจะยามใดปู่เพิ่นสิมาเพิ่นก็เลยประกาศหาคนโฮด
โอ้ตะเก้า ตะเก้าน่ะมาน่ะสิมาค่ำบางเทื่อมาหดน่ะมืดมางมหดแต่ละมื้อ มันนี่ก็ฟ้าวมาแต่เว้น
เพิ่นก็เลยประกาศหาคนโฮด
เมื่อเฮ็ดสวนอยู่พุ่นพี่น้องอยู่พุ่นก็มีโครงการนั้นเฮ็ดสวนกันปลูกข้าวโพดปลูกอิหยังสารพัดอย่างนั่นแหละ
โอ้ชวนตัวนั้นขึ้น
เออ
ใหญ่แล้วนี่
เฮ็ดหัวไปแล้วทั้งเฮ็ดหัวหน้าหัวหยังอยู่พุ่นกะ อันนี้ก็ปลูกเห็นว่าอันพื้นที่มันว่างแต่ละปีนะ พอเฒ่าเพิ่นสิปลูกหญ้าแต่ละปีนะแล้วตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่เราปลูกหญ้าเบี้ยหญ้าปลูกยาสูบยาเส้นนะ
แม่น แม่น
แต่ปีนี้เราเสียสวนก็บ่มีไผเฮ็ดหยัง พอแล้วเข้าแล้วก็เลย สิปลูกผักใส่อีกอย่างมันมีหัวอยู่แล้วแค่ซื้อตะข่ายมาใส่นะก็เลยมาปลูกผัก
แม่น
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นคอกควายพี่น้องสังเกตเบื้องน่ะมันมีแต่ขี้ฝุ่น และเฮา
มันก็สิงามเนาะ
บ่จำเป็นต้องใส่ ปุ๋ยใส่อิหยัง เพราะว่าปลูก หดแค่หดน้ำมาซื้อมันก็งามแล้วยังเส้นน่ะมันเขียวแล้ว
แม่น
เออญาติแต่มัน
นี่
เต็มพุ่น
ปู่เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง
เออ
มีแต่
สังเกตเบิ่งสีเขียวเขียวจนแบบ เขียวอันนี้เลยอ่ะ
งามพี่น้อง
มันดินเบิ่งดำๆมันเป็นขี้ควาย
แบบบ่ได้หาฝุ่นใส่นะปู่
อันนี้จะเป็นผักกาดกวางตุ้งบ้านเฮาเอิ้นว่าผักกาดซ้อมนะที่เป็นดอกนะ กาดกวางตุ้งอันนั้นเป็นสลัดผักสลัด อันนี้เป็นผัก อหย่างผักตังสาย
ผักตังสาย
ใส่ยำอะนะ
โอ้
ผักตังสายก็กำลังสิออก ไอ้เนี่ยมันออกซ่าในเบี้ยน้อยๆอะ
เฮาคิดว่าหอมป้อมใด บอกพี่น้องไปว่าหอมป้อม
เอา
บ่แล้วบ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่นเจ้าของสวนพี่น้อง ก็เลยเว้าบ่ถืก ขอโทษขออภัย
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง
อันนี้เป็นผักตังซ้าย
ผักตังสายพี่น้อง
เออ ตังซ้าย อันนี้เป็นผักบุ้ง
อันนั้นเด้จ้ะ
เป็นผักเสี้ยน
ผักเสี้ยน
หว่านผักเสี้ยน แต่ว่ายังบ่ทันเห็นออก บ่ฮู้มันสิออกหรือบ่ออก
โอ้ แล้วเบิ่ง คือเป็นตาสิหว่านใหม่
แต่ว่าปลูกพร้อมกันเด้ ปลูกพร้อมกัน หว่านพร้อมกัน แต่ว่ายังบ่ออก ถ้าบ่ออกนี่ก็สิเอาอันนั้นมาลงคะน้า เพราะว่าคะน้าหว่านอีกสวนนั่น สวนนั่นก็หว่านหลายอย่างอยู่ ก็สิเอามาลงใหญ่ๆ ห่างๆ นะ เอาเฟืองลงแล้วก็เหน็บๆๆๆ ถ้ามันบ่ออกนะ พังเบิ่งอีกจักอาทิตย์หนึ่ง เออ
แต่ว่าอันนี้มันออกแล้วเนาะ
สวนมันก็เต็มก่อน รอบๆ ก็สิเป็นหมากพริก อันหมากพริกดอก พริกแดงอะนะ อันนี้เป็นมะเขือเทศเนาะ นี่มะเขือเทศก็มันถืกอันพอเฮามาพังปุ๊บใหญ่ไววูดๆ
แม่น งามเนาะ
เออ มันงาม เพราะว่ามันเป็นดินดำดินฝุ่น สังเกตเบิ่ง เขาผูกควายไว้ตั้งแต่เดือน 6 เบิ่งเนี่ย จนเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย มันก็ขี้เยี่ยวอยู่ตรงนี้แหละ
แม่น เฮาก็กินแบบนี้แหละ
เออ แต่ว่าบ่ต้องห่วง อันนี้จะเป็นผักเกษตรอินทรีย์โดย 100% แหละ บ่มีสารเคมี
<laughs>
อันนั้นก็จะเป็นพริกนั่นแหละ
มีแต่ฝุ่นขี้ควายล้วนๆ
เออ ขี้ควายล้วนๆ เนาะ บ่ต้องใส่ฝุ่น
น้องไม้ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เอาเห็นอันอำมาลากากีอันเอาหมึก เอากุ้ง เอาปลาหมึกมาให้แม่นบ่ เออ เพิ่นซื้อมาให้
อาบน้ำยัง อาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้ว
ค่ำมาก็อากาศเย็นๆ หนาวๆ พี่น้อง สังเกตเบิ่ง หนาว
ๆ เดี๋ยวเบิ่งคือฝนสิตกนี่พี่น้อง
เนาะ เป็น
เป็นเมฆครึ้ม
ๆ โอ้ย ปลูกซ้ำนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง ซ้ำสิกิน คันแม่นขายก็สิไปขายเสียดอก
<laughs>
แต่ว่าเขาเจ้าขายแพงเลย แม่นว่าไปตลาด
แม่น
กำซ้ำเนี่ย กำละ 10 บาท โอ้ย คือแพงแท้วะ ผักนะ
แพง
ผักหอมผักชีน่ะกำละ 10 บาท
เดี๋ยวมันก็ใหญ่แล้ว เฮาคิดว่าผักกาด บ่แล้วบ่แม่นพี่น้อง บ่แล้วผักกาด
แล้ว
ผักกาด แต่ว่าผักกาดอัน
กาดดอกอะนะ
ผักกาดดอก
แต่มันก็กินได้ อันนี้นะกินได้ มันบ่ขมหรอก มันจืดผักกาดนะ แต่ว่ามันเป็นดอกแต่กินได้ แกงหนึ่งอ่อม
อันนั้นนะมันมีแต่ใบไม้อันนั้นนะ
ใบไม้หล่น
ใบไม้หล่น
ใบหมากลิ้นไม้
ใบลิ้นฟ้าอะไรพี่น้อง
แต่ผักบุ้งเฮาเนี่ย
งาม
ขนาดเฮาปลูกแค่นานอันข้าวว่าเนี่ยยังกินแบบหลายเดือนนะ กินตลอด
แม่น
พอเวลาเฮากินเฮาสิบ่ คือเขาเจ้าปลูกขาย เขาเจ้าปลูกขาย พอเก็บขายปุ๊บ เขาเจ้าหลกเบิดเลย หลกถอน ถอน ถอน
แม่น แล้วเขาก็ปลูกใหม่เนาะ
ปลูกกินนี่ให้เฮาแค่เด็ด
แม่น
จ่งเหง้ามันไว้ส่ำนี้ มันก็แตกขึ้นมาคือเก่า ก็เด็ดกิน เด็ดกินอย่างนั้นน่ะ
แม่น
เออ มันได้กินตลอดเด้
ที่เขาไปขายนะ เขาหลกเลยเนาะ หลก
มันบ่ได้กินเทื่อเดียว คือเจ้าหลก เขาเจ้าหลกน่ะ หลกขายเบิดแล้วก็ปลูกใหม่อะนะ
แม่น
อันนี้เฮากิน ซ้ำสิกินพี่น้อง หมูกระทะนี่กินลงไป
<laughs> หมูกระทะกินลงไปว่าซะ แต่จริงก็ยังผักกันยัง
อีกอย่างก็อยู่ในเฮือนเฮาก็กินหมูกระทะดูอยู่
แม่น
ผักบุ้ง ผักตังสาย มันใส่เดียวกัน
แม่น มันใส่มันหอมเนาะ
มะเขือเทศของเฮาก็บักหลายๆ คุมหนึ่ง
และหลายคุม
เคยปลูกปีที่แล้วนี่ 20 กว่าคุมเนาะ คุมหนึ่งก็มีสองสามต้นนี่ เก็บเทื่อละถัง แต่บ่เคยได้ขาย มีแต่แจกเขากิน ซ้ำสิเก็บ เก็บเทื่อละถัง เทื่อละถัง แบ่งทั้งนั้นทั้งนี้ อันนี้ก็ซ้ำสิกิน อันกินนี่บ่ต้องห่วง บ่เบิด สองสามครอบครัว
นี่แหละ ถ้ามีหยังก็กินนำกันแหละกับข้าวปูนี่ก็เนาะพี่น้อง
แม่น คือเวลาปลูกผักปลูกหญ้าก็ แม่น ผู้ใดบ่มีหยังก็มาเก็บได้
แม่น ซ้ำครอบครัวเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง
ส่วนใหญ่เฮาปลูกก็บ่เคยได้ขายดอก เว้าตรงๆ บ่เคยได้ขายจักบาท แต่ละปีมีแต่ปลูกแล้วแบ่งกันกิน ไผเก็บก็เก็บ
มีหยังก็เอิ้นกันกินนั่นแหละพี่น้อง ซ้ำครอบครัวเดียวกันนั่นแหละกับปู่บอยนั่นแหละพี่น้อง มีหยังก็ซ่อยเหลือกันไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ชีวิตบ้านนอกเฮาไปสิแหละ แม่น อยู่กันแบบ
พอเพียง
มีหยังก็ซ่อยเหลือกัน เออ บ่คืออยู่ในเมืองเด้ อยู่ในเมืองเขาสิอยู่ไผอยู่มัน แม้กระทั่งเฮือนติดกันก็ยังอยู่ไผอยู่มัน
แม่น
เขาเจ้าบ่ค่อยไปหา บ้านเฮานี่ โหกินเฮือนนั่น โหกินเฮือนนี่ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้หั้นนะ ก็ยังอยู่กันแบบ อันนี้อยู่ ยังหาอาศัยกันได้ นี่หยังก็ดีเนาะ
พี่น้อง สั้นกะลาคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
อย่าลืมกดติดตามแม่น้องแทนพี่น้อง แม่นบ่ ชื่อช่อง
น้องแทน
น้องแทน บ่แม่นแม่น้องแทน ก็นึกว่าใส่ช่องแม่น้องแทน
แม่น้องแทนน่ะคือชื่อเฟซพี่น้อง
เออ ผู้ใดที่ติดตามทาง YouTube ก็อย่าลืมไปติดตามเฟซได้แม่น้องแทน Facebook เพิ่น ช่อง YouTube เพิ่นก็ช่องน้องแทนพี่น้อง แม่น อย่าลืมกดติดตามได้เนาะ
แนวใดก็ขอขอบมกขอบใจ
ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้อง ช่องเปิดใหม่พี่น้อง หลายคนก็ถามมาว่าช่องอันน้องแทนช่องใดคือหาบ่เห็น มันยังช่องน้อย มันเลยหาบ่พ้อ ก็ลองไปหาเบิ่งได้พี่น้อง ช่องน้องแทนพี่น้อง
ขอขอบมกขอบใจเด้อป้าลุงเอ้ย ขอบคุณหลายๆ
โป่งมา